ภรรยาของประธานบริษัทไม่เคยคิดฝันเลยว่าเขาแค่แซงทำเป็นโรแมนติกแล้วลากฉันไปหย่าฉันก็ตอบตกลงโดยไม่ลังเลเลยแม้กระทั่งเขาจะไปจัดงานแต่งงานกับรักแรกพบฉันก็ไม่ได้ทะเลาะหรือโวยวายอะไรส่งแต่คำอวยพรให้พวกเขาเพราะว่าในวันที่3ของการงอนกันฉันได้ยินเขาคุยกับเพื่อนสนิทผู้หญิงโดยบังเอิญการทะเลาะกันไม่ใช่ว่าทุกครั้งจะเป็นฝ่ายคุณที่ต้องยอมคุณต้องให้เขาเจอเรื่องแย่ๆบ้างไปหมินปิงเงียบไปครู่หนึ่งแล้วกระซิบว่างั้นฉันจะทำเป็นโรแมนติกละกันยังไงสุดท้ายเขาก็ต้องให้อภัยฉันอยู่ดีเขาถึงกับโมโหฉันถึงขั้นจะหย่ากับฉันและไปจัดงานแต่งงานกับแสงจันทร์ของเขาแต่ฉันกลับไม่รู้สึกโกรธเลยสักนิดแต่กลับเอาใบหย่าไปที่เขตการปกครองโดยตรงถ้าเขาชอบทำเป็นโรแมนติกงั้นฉันก็จะเล่นไปกับเขาให้ถึงที่สุดเพราะอย่างน้อยเขาก็อยากจะเลิกกับฉันมานานแล้วงั้นก็อย่าได้เจอกันอีกเลยไปหลิงปิงเป็นคู่มั่นของฉันเขาเป็นโรคความจำเสื่อมหลังจากที่เขาเป็นโรคความจำเสื่อมสิ่งแรกที่เขาทำก็คือโทรมาบอกให้ฉันไปหย่าไปที่กรมการปกครองตอน9 โมงเช้าเพื่อหย่าไปหนิงปิงสั่งเสร็จแล้วก็ไม่รอให้ฉันตอบแล้วก็วางสายไปเลยเมื่อวานเช้าเรายังไปจดทะเบียนสมรสกันอยู่เลยเช้านี้ก็จะกลายเป็นใบหย่าซะแล้วฉันเดินไปถึงกรมการปกครองก็พบว่าไปหนิงปิงไม่ได้มาคนเดียวผู้ชายที่อยู่ข้างๆเขาและจับมือกันอย่างสนิทสนมฉันคุ้นเคยดีเคยเห็นในวงเพื่อนสนิทที่ตั้งค่าเป็นส่วนตัวของไปหนิงปิงชื่อเหอเฉียงเป็นอดีตคนรักที่เขาคบเลิกเลิกกันมาปีจนกระทั่งฉันปรากฏตัวเขาดูเหมือนจะหายไปจากวงเพื่อนสนิทที่ตั้งค่าเป็นส่วนตัวของไปหนิงปิงที่มองเห็นได้เฉพาะตัวเขาเท่านั้นแต่ตอนนี้ไปหนิงปิงเป็นโรคลืมลืมฉันคนเดียวดังนั้นเขาจึงกลับมาอยู่ข้างๆไปหนิงปิงอีกครั้งเห็นฉันรอยยิ้มบนใบหน้าของเหอเฉียงดูเหมือนจะประหม่าขึ้นเขารีบพูดว่าท่านอาจารย์ฟางท่านอย่าเข้าใจผิดระหว่างข้ากับหนิงปิงแต่ระหว่างที่พูดเขาก็ไม่ยอมปล่อยมือยิ่งดึกยิ่งแนบชิดในมุมที่ไปหนิงปิงมองไม่เห็นเขาหัวเราะเยาะฉันอย่างท้าทายไปหนิงปิงกำมือเขาแน่นโน้มตัวเข้าหาเขาอย่างอ่อนโยนและใกล้ชิดพิงไหล่เขาน้ำเสียงแข็งกร้าวว่าฉันให้อาเฉียงมาเป็นเพื่อนฉันเองไม่ใช่เข้าใจผิดที่จริงแล้วเขาเป็นแฟนฉันหัวใจฉันเจ็บจี๊ดสายตาของสังหอกที่อวดดีต่อหน้าฉันฉันกัดฟันบากหน้าพยักหน้าเบาๆรู้แล้วคนที่หย่ากันไม่เยอะหรอกตอนทำเรื่องเจ้าหน้าที่มองฉันด้วยสายตาประหลาดใจฉันก็ตกใจเหมือนกันเขาเป็นคนนั้นเองที่เมื่อวานนี้มาทำเรื่องจดทะเบียนสมรสให้พวกเราตอนนั้นเขายังอวยพรให้เราด้วยว่าขอให้มีความสุขในชีวิตคู่ขอให้รักกันยืนยาวพวกเราก็ยิ้มขอบคุณเขาไปวันนี้พวกเรากลับมาอีกครั้งเพื่อมาขอหย่ากันจริงๆคนที่เดินจับมือกับไปหนิงปิงไม่ใช่ฉันกลายเป็นเหอเฉียงฉันยืนอยู่ข้างหน้าพวกเขารู้สึกอึดอัดเหลือเกินพนักงานหูอี้มองพวกเราสามคนอยู่เขาพูดขอโทษเสียงเบาๆนี่ไม่ตรงตามระเบียบไปหนิงปิงโมโหเพราะเขาอดใจรอไม่ไหวแล้วเขาโทรศัพท์ไปแค่สายเดียวครึ่งชั่วโมงต่อมาเราก็ได้ใบหย่ามาแล้วตลกดีนะสมุดเล่มแดงเหมือนกันแค่ไม่มีรูปคู่หวานๆอยู่ข้างในอีกแล้วฉันกำสมุดในมือไว้แน่นพยายามไม่สนใจความเจ็บแสบที่อกเคอเฉียงถามขึ้นราวกับไม่ได้ตั้งใจ ฉันหย่าแล้วนะคุณจะยังไปอาศัยอยู่บ้านนิ่งปิงไม่ได้หรอกนะพอถามจบก็เหมือนนึกได้จึงรีบเสริมว่าขอโทษฉันรู้ว่าคุณชายฟางไม่ได้ซื้อบ้านถึงยังไงก็เคยเป็นสามีภรรยากันมาถ้าคุณอยากจะอยู่ต่ออีก 2-3 วันนิ่งปิงคงไม่ขัดหรอกไปหนิงปิงขัดจังหวะเขาน้ำเสียงไร้อารมณ์มองฉันแล้วพูดว่าฉันหย่าแล้วนะตอนนี้ก็เอาเสื้อผ้าไปย้ายออกไปซะน้ำเสียงเย็นชาและดูเป็นเรื่องปกติราวกับว่าไม่ใช่เขาที่ทำเป็นคนมีอารมณ์ศิลปินลำคอฉันรู้สึกตึงขึ้นมาทันทีใบหย่าสีแดงสดในมือฉันสะดุดตาเข้ามาเขาทำเป็นเสแสร้งโรแมนติกก็เพื่อเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอจำเป็นด้วยหรือฉันไม่ใช่คนง้อใครขนาดนั้นหรอกถ้าเขาอยากหย่าฉันจะไปยื้อทำไมไปเกาะติดผู้หญิงที่ไม่รักฉันอยู่ทำไมแค่ตลกที่ความรักของฉันกับเขา5 ปีแลกกับคำอธิบายที่ชัดเจนไม่ได้เลยการแต่งงานครั้งนี้กลับจบลงอย่างน่าสมเพชเช่นนี้ฉันหายใจเข้าลึกๆพยายามยิ้มแห้งๆอย่างฝืนๆอย่างที่เธอต้องการรถของไปหนิงปิงเป็นรถที่เราสองคนเลือกด้วยกันเป็นรถแต่งงานของเราตอนที่ซื้อมันไปหนิงปิงบอกฉันว่าในวันแต่งงานฉันจะใช้รถคันนี้แต่งงานกับคุณเพิ่งรับรถมาเมื่อวานบ่ายฉันยังไม่เคยได้นั่งเลยด้วยซ้ำแต่ตอนนี้ที่นั่งข้างคนขับของรถคันนี้มีคนชื่อเหอเฉียงนั่งอยู่เป็นพยานแห่งความรักของพวกเขาไปหนิงปิงโน้มตัวเข้าไปรัดเข็มขัดนิรภัยให้เหอเฉียงอย่างใกล้ชิดทั้งสองอยู่ใกล้กันมากลมหายใจปะทะกันเมื่อไปหนิงปิงลุกขึ้นเหอเฉียงก็จุบลงบนใบหน้าเขาอย่างหวานซึ้งไปหนิงปิงเงยหน้าขึ้นมองฉันโดยไม่รู้ตัวเหอเฉียงตามสายตาของไปหนิงปิงมาพบฉันแล้วพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจว่าขอโทษนี่เป็นรถที่หนิงปิงมอบให้ฉันเป็นของฉันคนเดียวฉันไม่อยากให้ผู้ชายคนอื่นมานั่งไปหนิงปิงพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนและเอาใจใส่แน่นอนว่าของที่ภรรยาให้จะให้คนนอกมานั่งได้ยังไงพูดจบไปหนิงปิงก็พาเหอเชียงฉางจากไปควันรถที่ฉุนจัดพุ่งเข้ามาเต็มหน้าฉันฉันรู้สึกเจ็บคอความเจ็บแปลบที่หน้าอกทำให้ฉันแทบหายใจไม่ออกฉันรีบขึ้นแท็กซี่ไปประตูบ้านปิดสนิทกระเป๋าของฉันถูกโยนทิ้งไว้ที่ข้างกำแพงหน้าบ้านเปื้อนโคลนปนกับฝนเมื่อคืนสกปรกมากฉันเคาะประตูอยู่นานแล้วคนใช้ก็มาเปิดประตูให้สีหน้าเขาค่อนข้างลำบากใจทั้งหมดนี้เป็นนายเหอที่สั่งให้ผมทิ้งเสียงของเคอเฉียงดังขึ้นมานี่เป็นของของคุณหรือเปล่าขออภัยผมนึกว่าเป็นขยะที่ไม่มีใครต้องการเลยให้คนเอาไปทิ้งหมดเลยผมไม่ได้ตั้งใจคุณชายฟางคงไม่โกรธใช่ไหมเคอฉีแองเดินออกมาในชุดนอนจงใจโชว์รอยจูบที่ลำคอฉันทำเป็นไม่เห็นเพียงแต่ยิ้มบางๆมารยาทของท่านโฮอันตรายจริงๆปี้เฉิงเดินออกมาจากในบ้านตะโกนด่าอย่าได้หน้าด้านอากงไม่ได้ขอโทษคุณแล้วเหรอแล้วคุณยังอยากจะทำอะไรอีกหันไปตามเสียงไปหนิงปิงเดินไปหาเหอเฉียงมองฉันด้วยสีหน้าเย็นชาสายตาของเขาเหลือบไปเห็นของกระจัดกระจายอยู่บนพื้นมันก็แค่เศษขยะไร้ค่าแค่นี้เองคุณยังเก็บมันไว้เหมือนสมบัติอีกฉันหายใจเข้าลึกๆใจฉันเจ็บจี๊ดขึ้นมาทันทีพูดอะไรไม่ออกเลยส่วนเขาก็ดันเร่งเร้าอย่างใจจดใจจ่อรีบเก็บของไปให้หมดไม่งั้นฉันจะเรียกคนเก็บขยะมาเอาไปทิ้งฉันพยายามกลั้นน้ำตาไว้พยักหน้ารับอย่างเงียบๆฉันไม่อยากเห็นเธอที่นี่อีกแล้วฉันไม่อยากให้อาเฉียงเข้าใจผิด และฉันไม่อยากให้สามีฉันโกรธ เขาพูดพลางโอบกอดเขาเฉียง ทั้งสองคนแสดงความสนิทสนมกัน โดยไม่สนใจคนรอบข้าง ฉันกำมือแน่น กลืนความขมขื่นที่อยู่ในลำคอลงไป ฉันเก็บของของตัวเองเงียบๆ ฉันอยู่ที่นี่ไม่นานนัก แต่ของกลับเยอะแยะมากมาย กระเป๋าเดินทางสองใบเต็มไปหมด ที่จริงแล้ววิลล่าหลังนี้เป็นเรือนหอของฉันกับไปหนิงปิง การตกแต่งและการออกแบบที่ประณีต เฟอร์นิเจอร์และของใช้ที่สะดวกสบายและสง่างาม ทุกอย่างเป็นฉันที่ออกแบบและจัดวางด้วยมือของฉันเอง นั่นคือความฝันอันยิ่งใหญ่ของฉัน เพราะนี่คือบ้านที่ฉันและไปหนิงปิงจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่ตอนนี้บ้านก็ยังคงเหมือนเดิม คนที่อยู่ที่นี่ไม่ใช่ฉันแล้ว คนละคนสถานที่เดิม ฉันถือกระเป๋าเดินทางสองใบแล้วเดินออกไป เคอชีหายใจเข้าลึกๆไม่มีขยะพวกนี้แล้ว อากาศก็สดชื่นขึ้น ไปหนิงปิงสั่งจางอี้ ให้คนไปทำความสะอาดบ้านทั้งหลัง แล้วก็เอาของเขาไปทิ้งถังขยะทั้งหมด ฉันหยุดฝีเท้าลง ลมพัดผ่านใบหน้าฉัน ใจฉันว่างเปล่า ฉันหันกลับไปแล้วส่งมะยมให้เหอเฉียง ฉันให้ขยะที่ฉันไม่ต้องการแก่คุณ ฉันเช่าห้องพักไกลๆ สตูดิโอ แต่ก่อนฉันคิดว่าค่าเช่าแพง ฉันเก็บเงินไว้โดยไม่ยอมใช้ ฉันอยากจะทุ่มเทให้กับการงาน เพราะฉันอยู่กับไปหนิงปิง ฉันกลัวว่าฉันจะห่างไกลจากเขาเกินไป ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นแค่คนธรรมดาสามัญชน และเป็นคนละชั้นกับคุณหนูตระกูลไปอย่างสิ้นเชิง ตอนนี้ฉันลงมาจากบนฟ้าแล้ว กลับมาอยู่ที่ดินแดนของฉันแล้ว แต่กลับรู้สึกสบายใจเป็นพิเศษ ฉันนอนอยู่บนเตียงตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่ลุกไปไหนเลย จนกระทั่งได้รับโทรศัพท์จากหุ้นส่วนของฉันฟางหยวน พรุ่งนี้มีงานแต่งงานที่สำคัญงานหนึ่ง ฉันเป็นนักวางแผนงานแต่งงาน และร่วมกับเพื่อนเปิดบริษัทวางแผนงานแต่งงาน แต่เดิมงานแต่งงานของฉันกับไปหนิงปิงที่กำหนดไว้พรุ่งนี้ ซึ่งฉันใช้เวลาออกแบบและเตรียมการถึง 3 เดือน ตอนนี้งานแต่งงานยังไม่เริ่มขึ้นเลย ตอนนี้งานแต่งงานยังไม่เริ่มขึ้น ก็กลายเป็นภาพลวงตาของฉันไปแล้ว เมื่อได้ยินคำพูดคุ้นหูทางโทรศัพท์ หัวใจฉันก็เต้นตุบ ฉันถามด้วยเสียงสั่นว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวคือใคร ไปหนิงปิงและเหอเชียง สองชื่อนั้นดังเข้ามาในหูฉัน หัวฉันแทบจะระเบิด ฉันเป็นไปไม่ได้ที่จะไปเป็นพิธีกรงานแต่งงานของพวกเขา เสียงของหุ้นส่วนดังมาจากโทรศัพท์ฟางหยวน พวกเขาระบุชื่อฉันมาแล้ว เธอก็รู้ว่าเป็นยังไง ถ้าเธอไม่ไปที่สตูดิโอของเรา แค่คำพูดจากบ้านของไปหนิงปิงเพียงคำเดียว ก็สามารถทำให้เราไม่มีที่ยืนในเมืองนี้ได้ วางสายไปแล้ว ฉันทรุดตัวลงนอนบนเตียง พวกกองกำลังพลเรือนนั้นมาหาฉันโดยตรง เขาเจาะจงให้ฉันไปวางแผนงานแต่งงานให้เขา พวกเขาก่อเรื่องขึ้นมาก่อน แต่ฉันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ฉันจึงรีบเก็บของ แล้วรีบไปยังสถานที่จัดงานแต่งงาน เมืองรูมู ทุ่งลาเวนเดอร์ที่สวยงามในคฤหาสน์ สายลมพัดผ่าน กิ่งลาเวนเดอร์ไหวไปตามสายลม ราวกับคลื่นสีม่วง ตอนแรกฉันตั้งใจจะจัดงานแต่งที่นี่ เพราะไปหนิงปิงบอกว่าเธอชอบลาเวนเดอร์ที่สุด ฉันหวังว่าในวันสำคัญที่สุดของชีวิตฉัน จะได้อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ และจับมือกับคนที่ฉันรักที่สุดก้าวไปสู่ชีวิตคู่ แต่ตอนนี้เมื่อได้เห็นทุ่งดอกไม้นี้ ในใจฉันรู้สึกเพียงความขมขื่น ฉันจึงกลั้นความขมขื่นนั้นไว้ ฉันและเฮ่อเฉียงก็ได้พูดคุยกันอย่างเป็นทางการ เกี่ยวกับเรื่องงานแต่งงาน เขามีความไม่พอใจหลายอย่าง คอยแต่จะติงและให้ฉันแก้ไขอยู่เรื่อย ส่วนไปหนิงปิงก็ใจเย็นนั่งอยู่ข้างๆ เขา เขาเอนกายพิงอกเฮ่อเฉียงบนใบหน้าไม่มีแม้แต่ร่องรอยแห่งความไม่เมื่อหลายวันก่อนเขาก็เอาหัวซบไหล่ฉันแบบนี้ฟังฉันวางแผนงานแต่งงานของฉันกับเขาอย่างไม่เบื่อหน่ายฉันวุ่นวายอยู่ครึ่งวันเต็มๆเฮ่อเฉียงพูดขึ้นมาว่าช่างเถอะใช้แผนเดิมเถอะเพราะคุณชายฝางคุ้นเคยกับแผนเดิมที่สุดฉันวางใจให้คุณชายฝางดูแลฉันมองลายมือที่เขียนอย่างหนาแน่นบนแท็บเล็ตมือฉันกำแน่นแผนเดิมที่เขาพูดถึงจริงๆแล้วก็คือแผนที่ฉันวางไว้สำหรับงานแต่งงานของฉันเองไปหนิงปิงก็รู้เค่อเฉียงมองสีหน้าเงียบๆของฉันแล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุขเขาพูดอย่างไม่ใส่ใจนักว่าพิธีแต่งงานจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ตอนเช้าถึงแม้จะค่อนข้างรีบแต่ฉันเชื่อว่าคุณชายฝางจะต้องทำให้ดีที่สุดอย่างแน่นอนใช่ไหมฉันอึ้งไปเลยงานแต่งงานของฉันกับไปหนิงปิงกำหนดการก็คือพรุ่งนี้เช้าเช่นกันฉันเงยหน้าขึ้นสบตาที่เย่อหยิ่งของเหอเฉียงฉันวางแผนงานแต่งงานมาเป็นเดือนแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นของเหอเฉียงที่ทั้งยินดีและน่าขยะแขยงเงียบไปครู่หนึ่งฉันบีบคำว่าดีออกมาจากลำคอเคอเฉียงโอบไหล่ไปหนิงปิงยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์หนิงปิงคุณชายฝางช่วยเราไว้เยอะเลยนะตอนแต่งงานเราต้องให้ซองแดงใหญ่ๆแก่เขาไปหนิงปิงเงียบไปนี่เป็นสิ่งที่เขาควรทำอยู่แล้วไม่งั้นฉันจะจ้างเขามาทำไมกันเหอเฉียงหัวเราะอย่างภาคภูมิใจยิ่งขึ้นฉันหลับตาลง คุณเหอพูดถูกแล้วท่านทั้งสองนี่เป็นสิ่งที่ฉันควรทำฉันนอนไม่หลับทั้งคืนพิธีแต่งงานจัดขึ้นเวลา 10 โมงเช้าตามกำหนดการขณะกำลังจะหันหลังกลับฉันรู้สึกเวียนหัวถึงได้รู้ว่าหน้าผากฉันร้อนและขาอ่อนแรงการนอนไม่หลับและการเป็นไข้ทำให้ฉันแทบจะยืนไม่ไหวแต่ร่างกายของฉันก็ถูกใครบางคนประคองไว้ที่ฉันลืมตาขึ้นมาก็เห็นไปหนิงโดยสัญชาตญาณฉันผลักเขาออกไปแวบหนึ่งสีหน้าของเขามีแววผิดปกติแล้วก็เย็นชาลงยืนอึ้งอยู่ทำไมไม่ไปช่วยเหรอจะไปเป็นเจ้าบ่าวแทนงั้นเหรอฉันกระตุกมุมปากเล็กน้อยเงินหายากกินข้าวก็ยากฉันไม่มีแรงจะเถียงกับเขาฉันเงียบๆแล้วหันหลังเดินจากไปแต่มีคนเรียกเขาไว้คังเฉียงสวมสูทสั่งตัดราคาแพงยืนอยู่ที่นั่นอย่างสง่างามสายตาของฉันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมองไปที่สูทของเขาชุดราตรีตัวนี้เป็นชุดที่ไปหนิงปิงเลือกให้ฉันแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าคังเฉียงเป็นคนใส่นิ้วมือของฉันบีบเข้าหากันโดยไม่รู้ตัวความเจ็บปวดจี๊ดๆมันดึงเส้นประสาทในสมองฉันที่ตึงเครียดอยู่แล้วเฮ่อฉางเป่านกหวีดอย่างเย่อหยิ่งต่อหน้าฉันบนใบหน้าของเขามีรอยยิ้มเสแสร้งคุณชายฟางคุณคิดว่าสูทตัวนี้ดูดีไหมคะเข้ากับสถานการณ์วันนี้หรือเปล่าฉันพูดไม่ออกจึงพยักหน้าไปเรื่อยเปื่อยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาสดใสยิ่งขึ้นสายตาของเขามองฉันอย่างแผ่วเบาไม่ทราบว่าจะเชิญคุณฝางเป็นพิธีกรงานแต่งงานของพวกเราได้ไหมคะสายในหัวของฉันมันขาดสะบั้นลงทันทีฉันเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยเปลวไฟไปหนิงปิงดูเหมือนจะพอใจกับปฏิกิริยาของฉันมากฉันสั่งคุณนะได้ยินไหมที่ให้คุณอาเฉียงเป็นพิธีกรงานแต่งงานนั้นเป็นการยกย่องคุณนะมุมปากฉันเผยรอยยิ้มเย้ยๆออกมาถ้าฉันบอกว่าไม่อยากทำละไปหนิงมองฉันด้วยสายตาเย็นชางั้นฉันก็คงต้องคิดว่าคุณชายฝางไม่มีความสามารถขนาดนั้นฉันคิดว่าบริษัทแบบนี้คงไม่มีความจำเป็นต้องดำเนินกิจการต่อไปแล้วล่ะฉันกัดปลายลิ้นตัวเองรสเลือดคละคลุ้งไปทั่วในปากกลืนความขมขื่นในลำคอลงไป น่าอับอายเหลือเกินทำไมถึงไม่ได้แยกย้ายกันไปอย่างดีๆฉันไม่ใช่คนจะรั้งใครไว้ไม่ปล่อยถึงแม้จะไม่มีความอับอายในวันนี้ฉันก็ยังคงจะถอยห่างจากพวกเขาอยู่ดีแล้วทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้ฉันพยักหน้าอย่างชาๆก้าวเท้าเดินผ่านพวกเขาไปอย่างไม่เต็มใจเมื่อเดินมาถึงข้างๆเหอเฉียงฉันชะลอฝีเท้าเล็กน้อยกระซิบเบาๆว่าคุณเหอของมือสองไม่เหมาะกับคุณหรอกค่ะไหล่หลวมเกินไปเอวกับเกินไปฉันไม่ได้มองสีหน้าของเหอเฉียงในทันทีฉันรีบจากไปพิธีแต่งงานเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแสงแดดส่องลงมาในทุ่งลาเวนเดอร์ราวกับความฝันไปหลิงปิงสวมชุดแต่งงานสีม่วงที่งดงามค่อยๆเดินเข้าไปในทุ่งลาเวนเดอร์ท่ามกลางเสียงปรบมือที่ดังสนั่นเขาจับมือเข้ากับฝ่ามือของเหอฉางฉันคิดว่าตัวเองชาไปแล้วแต่ดวงตาฉันก็ร้อนเผาอย่างควบคุมไม่ได้งานแต่งงานนี้ฉันเคยจินตนาการไว้ในหัวนับครั้งไม่ถ้วนตลอด3 เดือนที่ผ่านมาค่อยๆทำให้มันเป็นจริงแต่เจ้าบ่าวไม่ใช่ฉันจิตวิญญาณของฉันเหมือนถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งเจ็บปวดท่ามกลางทุ่งดอกไม้พูดไปอย่างชาๆบทพูดที่ท่องจำจนขึ้นใจมาแล้วกี่ครั้งจนกระทั่งว่างานแต่งงานจบลงอย่างไรฉันเองก็จำไม่ได้แล้วฉันเป็นไข้และกลับไปที่ห้องเช่าเหมือนคนไม่มีวิญญาณเพิ่งนอนลงไปทั้งคนก็หลับไปอย่างหมดสติในฝันเป็นภาพที่ทุกคลาสเรียนแบบผ่านๆทำให้5 ปีที่ผ่านมาของฉันล่องลอยไปต่อหน้าต่อตาและทำลาย5 ปีนั้นในความฝันของฉันทีละอย่างแล้วจากไปโดยไม่ทิ้งร่องรอยฉันนอนหลับไป3 วันตื่นขึ้นมาหิวโหยมากตอนสั่งอาหารฉันเห็นลาเวนเดอร์ที่เหี่ยวเฉาบนขอบหน้าต่างภาษาของลาเวนเดอร์คือรอจนกว่าคุณจะรักฉันไปหนิงปิงชอบจึงปลูกไว้ที่ระเบียงเพื่อเขาฉันคิดว่าฉันไม่จำเป็นต้องใช้มันแล้วแต่แปลกมากที่เรื่องราวต่างๆในอดีตกับไปหมินปิงดูเหมือนจะกลายเป็นอดีตไปอย่างสิ้นเชิงหลังจาก3 วัน 3 คืนที่มืดมิดไร้แสงสว่างแม้จะนึกขึ้นได้ก็เหมือนดอกไม้ในกระจกดวงจันทร์ในน้ำข้ามผ่านความฝันอันเลือนรางราวกับคนละโลกฉันลูบที่หน้าอกหัวใจเต้นแรงแต่เขาก็ไม่เจ็บปวดอีกแล้วฉันบล็อกไปหนิงปิงแล้วถ้าเขาจะแกล้งจำไม่ได้ฉันหวังว่าเขาจะแกล้งให้สุดๆไปเลยขอให้ตลอดชีวิตนี้เราอย่าได้พบกันอีกเลยบางทีคนที่ผิดหวังในความรักอาจประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานธุรกิจของเราขยายไปทั่วประเทศฉันเริ่มเดินทางไปทำงานบ่อยขึ้นครั้งสุดท้ายที่กลับมาจากการเดินทางคือ1 เดือนต่อมาตอนเดินออกมาจากบริษัทมีรถสปอร์ตสีแดงจอดอยู่ข้างทางผู้หญิงคนหนึ่งพิงประตูรถอยู่เครื่องสำอางดูโทรมเขาดูเหมือนจะรออยู่ที่นี่นานแล้วเมื่อฉันออกมาเขาก้าวมาข้างหน้าอย่างรวดเร็วแสงแดดส่องมาจากด้านหลังทำให้ฉันมองเห็นรูปทรงคิ้วของเขาไม่ชัดเป็นไปหนิงปิงฉันขมวดคิ้วโดยไม่รู้ตัวยังไม่ทันได้จากไปเขาก็โอบเอวฉันจากด้านหลังแล้วตาเขาแดงก่ำราวกับว่าฉันทำผิดอะไรสักอย่างฟางหยวนคุณไปไหนมาทำไมไม่มาหาฉันฉันหัวเราะเยาะในใจเมื่อเงยหน้าขึ้นก็กลายเป็นใบหน้าที่งุนงงไปแล้วทุกคนต่างมองฉันเหมือนคนแปลกหน้าคุณหนูคุณคือใครพวกเรารู้จักกันเหรอคะนายทหารชั้นประทวนใบหน้าของโมตี้เต็มไปด้วยความผิดปกติเขาโอบกอดฉันแน่นขึ้นด้วยความไม่สบายใจคุณพูดอะไรนะคุณทำไมถึงทำเป็นไม่รู้จักฉันได้รู้สึกเจ็บที่ข้อมือฉันขมวดคิ้วดวงตาเย็นชาขอโทษนะคะช่วยปล่อยมือด้วยนี่มันการล่วงละเมิดแล้วนะคะถ้าไม่ปล่อยมือฉันจะแจ้งตำรวจแล้วนะคะไปหนิงปิงไม่ยอมปล่อยมือสายตาของเขาจับจ้องที่ใบหน้าฉันมองให้เห็นความแปลกหน้าในดวงตาฉันใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความไม่สงบเขาเริ่มลังเลฉันคือไปหนิงปิงฉันคือภรรยาของคุณฉันแสดงสีหน้าที่โศกเศร้า ขณะดิ้นรนฉันสะบัดมือเขาออกอย่างแรง เขารู้สึกเจ็บแต่ก็ยังไม่ยอมปล่อยมือ ฉันตะโกนด่าว่าบ้า เขาพยายามปิดปากฉัน แต่สายเกินไปแล้ว คนผ่านไปผ่านมาเริ่มมารุมดู เขาอธิบายด้วยความตกใจว่าฉันเป็นภรรยาเขา เขากำลังทะเลาะกับฉันอยู่ ฉันดึงมือเขาออกเขาโกหก ฉันไม่รู้จักเขา แข็งแรง ฝูงชนที่มุงดูจับใบหนิงปิงไว้โดยไม่มีข้อสงสัย มีคนใจดีโทรแจ้งตำรวจด้วย รถตำรวจพาฉันกับเขาไปสถานีตำรวจ ใบหนิงปิงเป็นภรรยาของฉัน เคยเป็นณตอนนี้คงนับว่าเป็นอดีตภรรยาได้แล้ว วันที่ในใบทะเบียนสมรสและใบหย่าต่างกันเพียงวันเดียว ชีวิตแต่งงานของฉันกับเขา แม้แต่ 24 ชั่วโมงก็ยังอยู่ไม่รอด สืบหาความจริงทุกอย่างให้ได้ ตำรวจมองไปที่ไปหนิงปินสายตาบอกไม่ถูก หลังจากการตำหนิติเตียนอย่างหนักหน่วงแล้ว ไปหนิงปินก็ถูกปล่อยตัวออกมา หน้าสถานีตำรวจ สายตาของไปหนิงปินจ้องมองฉันอย่างไม่คลาย เขาถามฟางหยวนอย่างไม่พอใจว่า เธอจำฉันไม่ได้แล้วเหรอ ฉันรู้สึกไม่ชอบและถอยหลังไป2-3 ก้าวแล้วพูดอย่างเงียบๆว่าฉันป่วยหนักเมื่อเดือนที่แล้ว ฉันลืมหลายอย่างไป ฉันควรจำคุณได้ไหม ถ้าลืมแล้ว นั่นก็แปลว่าไม่สำคัญ เวินเยี่ยนเห็นว่าสีหน้าของไปหนิงปิงดูเจ็บปวด เขาอ้าปากจะพูดอะไรบางอย่าง ฉันขัดเขาไว้ได้ยินว่าคุณเป็นอดีตภรรยาของฉัน ถ้าเป็นอดีตภรรยาของฉันแล้ว งั้นฉันคิดว่า ฉันกับคุณคงไม่จำเป็นต้องติดต่อกันอีกแล้ว สีหน้าของไปหนิงปิงพลันตกใจไปหนิงปิง คุณฟังฉันอธิบายก่อน จู่ๆเสียงของเหอเฉียงก็แทรกเข้ามา ไปหนิงปิงหันไปมองตามเสียง เหอเฉียงวิ่งตามมาอย่างรวดเร็ว สายตาที่จ้องมาที่ฉันเต็มไปด้วยความเป็นศัตรู เขาคว้าแขนไปหนิงปิงแสดงความเป็นเจ้าของ แล้วถามฉันด้วยน้ำเสียงตำหนิว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ ฉันหัวเราะเยาะคุณเป็นสามีของไปหนิงปิงหรือเปล่า ตอนนี้คุณควรไปถามภรรยาของคุณดีกว่า อย่ามาถามฉันเลย ฉันเป็นแค่คนบริสุทธิ์ เฮ่อช้างแสดงสีหน้าลังเล แต่ก็พยายามอย่างหนักที่จะยืนยันว่าไปหนิงปินจะต้องไม่ผิดแน่ ไปหนิงปินกลับแสดงท่าทีที่ผิดปกติปัดมือเฮ่อช้างออกไป สายตาของเขาตั้งแต่ต้นจนจบก็ไม่ได้มองไปที่เฮ่อช้างเลย เขาเดินไปข้างหน้าหนึ่งก้าวและดูเหมือนจะถูกสายตาที่ระแวดระวังของฉันข่มขู่ สีหยงหยุดฝีเท้า เขาอธิบายกับฟางหยวน เขาไม่ใช่สามีฉัน ฉันไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับเขา คุณเท่านั้นที่เป็นสามีคนเดียวของฉัน สีหน้าของเหวินเยี่ยนเคอเฉียงมืดมนลงทันที เขาจับมือไปหนิงปิงอย่างไม่สบายใจ น้ำเสียงเร่งรีบ หนิงปิง เราจะกลับบ้านกันดีไหม ไปหนิงปิงผลักเขาออกไปโดยไม่รู้ตัว เคอเฉียงถอยหลังไปชนกับเอวพอดี ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เขาแกล้งทำเป็นเจ็บหนิงปิงฉันเจ็บ แต่ก็ยังไม่ได้รับความสนใจจากไปหนิงปิง สายตาของไปหนิงปิงจ้องมอง มาที่ตัวฉันอย่างแน่วแน่ เสียงของเขา แม้แต่จะแฝงไปด้วยความน่าสงสาร ฟางหยวนฟังฉันอธิบายก่อน ก่อนหน้านี้ฉันเป็นโรคลืมความจำ เลยถูกคนอื่นหลอกให้หย่ากับคุณ แต่ตอนนี้ฉันจำได้แล้ว ฉันขัดจังหวะเขาอย่างไม่สบอารมณ์ ฉันไม่สนใจ อย่ามายุ่งกับฉันอีกเลย ฉันหันหลังกลับไปอย่างไม่สบอารมณ์ ไปหนิงปิงยังคงพยายามตามมา ฉันขู่เบาๆว่าที่นี่คือสถานีตำรวจ เธออยากเข้าไปอีกครั้งเหรอ ฝีเท้าของเขาก็หยุดลง ฉันจากไปโดยไม่เหลียวหลัง ด้านหลังคือเสียงเถียงกันอย่างรุนแรงของเหอเฉียงและไปหนิงปิง มันไม่เกี่ยวกับฉัน แต่ไปหนิงปิงกลับเริ่มรังควานฉันไม่เลิก เขาไม่รู้ว่าไปรู้ที่อยู่ห้องเช่าของฉันมาจากไหน ทุกวันก็มานั่งเฝ้าอยู่หน้าประตูห้องฉันอย่างน่าสงสาร ฉันเปิดประตูออกไปปุ๊บก็เจอหน้าเขาปั๊บ ฉันเลยขมวดคิ้วด้วยความรำคาญทันที แววตาของเขามีแววเจ็บปวดแวบหนึ่งแต่เขาก็ยังคงดื้อดึงที่จะอาหารเช้าในมือถูกส่งมาตรงหน้าฉันเป็นอาหารที่ฉันชอบทานเป็นประจำคือซาลาเปาไส้หมูและโจ๊กหมูไข่เค็มดูจากถุงเป็นร้านที่ฉันชอบที่สุดร้านหนึ่งอยู่ไกลจากห้องเช่าของฉันมากแต่ตอนที่ส่งมาให้ฉันอาหารเช้ายังคงร้อนอยู่เลยฉันผลักมือเขาออกไปอย่างไม่สบอารมณ์อาหารเช้าในมือเขาตกไปซาลาเปาไหลไปมาเป็นวงกลมโจ๊กสีเทาๆหกกระจายไปทั่วพื้นกระเด็นเปื้อนขาฉันฉันโมโหทันทีเช้าเช้าแบบนี้คุณอย่ามาสร้างปัญหาให้ฉันเลยได้ไหมน่ารำคาญจริงๆเขามองฉันด้วยสีหน้าเจ็บปวดโจ๊กหกใส่มือเขาเล็กน้อยทำให้มือเขาไม่แดงเขากลับก้มหน้าก้มตาขอโทษฟางหยวนฉันไม่อยากฟังเขาอธิบายจึงปิดประตูแรงๆแล้วเปลี่ยนชุดใหม่ฉันเพิกเฉยต่อสิ่งนั้นโดยไม่สนใจและไปเฝ้าอยู่หน้าประตูกับไปหมินปิงกระดิกหางวิงวอนตามฉันมาข้างหลังแต่กลับโดนควันรถฉันพ่นใส่เที่ยงแล้วเขายังไม่ยอมแพ้ให้คนส่งดอกไม้และอาหารกลางวันมาฉันปฏิเสธไม่รับจากพนักงานส่งของทุกอย่างจนทำอะไรไม่ถูกโทรหาเขาหลายสายสุดท้ายก็ต้องยอมรับดอกไม้มาอย่างช่วยไม่ได้วางอาหารกลางวันไว้ที่หน้าบริษัทอากาศร้อนมากวางอาหารกลางวันไว้ตั้งบ่ายส่งกลิ่นเหม็นของอาหารกลางวันของโซโลออกมาฉันบีบจมูกแล้วเอาอาหารกลางวันของโซโลไปทิ้งที่เปื้อนกลิ่นดอกไม้มาทั้งบ่ายลงถังขยะเงยหน้าขึ้นสบตาเขาที่บาดเจ็บฉันแค่ขมวดคิ้วขึ้นมาคำตำหนิหลุดออกมาจากปากทำไมคุณถึงชอบสร้างปัญหาให้คนอื่นอยู่เรื่อยไปหนิงปิงกัดริมฝีปากแน่นรู้สึกเหมือนหัวของฉันถูกปกคลุมไปด้วยหมอกมืดมนฉันกุมขมับด้วยความปวดหัวฉันพูดกับไปหนิงปิงคุณทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไรกันฉันจำคุณไม่ได้และก็ไม่อยากจะจำคุณอย่ามารบกวนชีวิตฉันเลยได้ไหมใบหนิงปิงหน้าซีดเผือดลงทันทีเขายืนนิ่งอยู่กับที่ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าที่ไม่อาจบรรยายได้เขาสะอื้นแล้วขอร้องว่าฝางหยวนคุณช่วยให้โอกาสฉันได้ไหมให้โอกาสฉันได้ช่วยเรียกความทรงจำของคุณกลับคืนมาฉันก็เคยเป็นโรคลืมเช่นกันฉันรู้ว่าจะเรียกความทรงจำของคุณกลับคืนมาได้อย่างไรฉันพูดแทรกขึ้นมาเบาๆว่าคุณเป็นโรคลืมฉันก็เป็นโรคลืมเหมือนกันอย่างนั้นก็ดีเราต่างคนต่างไม่เป็นหนี้กันไม่จำเป็นต้องเรียกความทรงจำกลับคืนมาไปหนิงปิงกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากใบหน้าของเขาเผยให้เห็นความเจ็บปวดชาๆเธอยังโกรธฉันอยู่หรือเปล่าฉันถูกเหอช้างหลอกให้หย่ากับเธอเธอจะให้อภัยฉันได้ไหมฉันเน้นย้ำอย่างไม่สนใจว่ามันไม่สำคัญฉันไม่สนใจเสียงของเขาหยุดลงอย่างกระทันหันลมหายใจเริ่มหอบและไม่สม่ำเสมอราวกับความเจ็บปวดในใจของเขาทำให้เขาทนไม่ไหวเงียบไปครู่หนึ่งเสียงแหบพร่าของเขาดังขึ้นเธอไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนฉันเป็นนักวางแผนงานแต่งงานฉันเจอเรื่องยุ่งยากมากมายมาแล้วจนกระทั่งต่อหน้าไปหนิงปิงอารมณ์ของฉันมักจะคงที่เสมอสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันเสียหลักคือไปหนิงปิงอ้างว่าเขาเป็นโรคลืมความจำแล้วขอให้ฉันหย่ากับเขาฉันรู้ว่าเขาแกล้งทำนี่เป็นแผนการที่เขาหลอกฉันแม้จะเป็นการแสดงแต่ฉันก็ยังควบคุมตัวเองไม่ได้ฉันเห็นชัดเจนด้วยตาตัวเองในดวงตาของไปหนิงปิงมีแววแห่งความพึงพอใจแฝงอยู่เขาได้ประโยชน์จากการที่ฉันปกป้องเขาดูเหมือนว่าจะมีเพียงฉันเท่านั้นที่ต่ำต้อยพอที่จะพิสูจน์ความรักของฉันที่มีต่อเขาตลกดีเนอะเขายังเป็นแค่เด็กประถมอยู่หรือเปล่าใช้การนั่งทับเพื่อทดสอบความรักของผู้ชายที่มีต่อเขานี่ไม่ใช่ความรักนี่คือความฝันอันเปลือยเปล่าเขาไม่คู่ควรกับการให้อภัยของฉันฉันผลักไสใบหนิงปิงออกไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่เขาก็ยังคงไม่รำคาญที่จะปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าฉันบ่อยๆทุกครั้งที่ฉันทำร้ายจิตใจเขา บนใบหน้าของเขาก็จะแสดงความเศร้าโศกออกมาอย่างบอกไม่ถูกแต่พอถึงวันรุ่งขึ้นเขาก็ยังคงอ่อนน้อมถ่อมตนเพื่อเอาใจฉันอยู่ดีในคืนหนึ่งฉันดูคลิปวิดีโออาหารจนน้ำลายไหลเลยโพสต์ลง Facebook พร้อมสติกเกอร์น้ำลายไหลครึ่งชั่วโมงต่อมามีคนมาเคาะประตูห้องฉันไปหนิงปิงยืนอยู่หน้าประตูห้องฉันเหงื่อผุดเต็มหน้าผากเขาถือมาในมือเป็นอาหารที่ฉันโพสต์ลง Facebook นั่นแหละได้ยินเสียงเขาหายใจหอบเหนื่อยฉันนึกภาพออกเลยว่าเขาต้องวิ่งไปหลายร้านมากในตอนกลางคืนกว่าจะหาเจอสิ่งที่ฉันอยากกินได้แต่เขาก็ไม่บ่นเรื่องเหนื่อยเลยสักคำเขาก็แค่ยื่นอาหารตรงหน้าฉันสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมจัตุรัสคุณไม่ได้บอกว่าอยากกินเหรอฉันซื้อมาให้แล้วนะแต่ใบหน้าของฉันกลับไม่มีความดีใจอย่างที่เขาคาดหวังไว้กลับเป็นความรังเกียจที่มากขึ้นเสียอีกฉันสะบัดมือเขาออกแล้วก็บ่นด่าว่าเขาตั้งใจทำใช่ไหมรู้ทั้งรู้ว่าฉันกำลังลดน้ำหนักอยู่ยังตั้งใจให้ฉันกินของที่มีแคลอรี่สูงตอนดึกอีกนะทำไมคุณถึงทำให้เรื่องมันแย่ลงเรื่อยไปล่ะฉันปิดประตูลงอย่างเย็นชาแต่ฉันก็ยังรู้สึกไม่สะใจอยู่ดีเลยเปิดประตูอีกครั้งใบหน้าที่เศร้าสร้อยของไปหนิงปิงก็ค่อยๆสว่างไสวขึ้นมาดวงตาเป็นประกายระยิบระยับเขาทำร้ายรอบๆคุณยอมรับความรู้สึกของฉันหรือยังฉันหัวเราะเยาะแล้วบอกให้เขาไปให้พ้นๆห้ามแอบดู Facebook ของฉันอีกฉันด่าเขาอย่างเสียหายหายอีกรอบปิดประตูห้องฉันเจอ account ลับของเขาแล้วบล็อกเขาเขาติดต่อฉันไม่ได้เลยต้องใช้วิธีเดิมเฝ้าอยู่แถวห้องเช่าและบริษัทของฉันทุกวันมีอยู่หลายครั้งฉันได้ยินเขาโทรศัพท์อยู่หน้าประตูห้องฉันเขากับเคอเฉียงทะเลาะกันใหญ่โตทางโทรศัพท์ผู้ช่วยของเขาที่บริษัทก็ส่งข้อความมาบ่อยๆให้เขากลับไปคุณพ่อของเขาสุขภาพไม่ดีดังนั้นตอนนี้เขาจึงเป็นผู้จัดการบริษัทช่วงนี้เขาขาดเงินบ่อยครั้งทำให้ธุรกิจหลายอย่างของบริษัทหยุดชะงักก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมากต่อผลประโยชน์ของบริษัทบรรดาผู้ถือหุ้นของบริษัทต่างตำหนิเขาอย่างหนักเขาจึงลำบากใจฉันคิดว่าเขาจะถอนตัวแต่เขาไม่ได้ฉันเปิดประตูก็ยังเห็นเงาของเขาอยู่สีหน้าของเขาดูโทรมมากเครื่องสำอางที่ประณีตเสมอมาก็ปิดบังความคล้ำใต้ตาไม่มิดมองดูใกล้ๆรอบดวงตาของเขายังแดงอยู่ฉันโทรแจ้งตำรวจแล้วแต่ก็ถูกจับไป 2-3 วันพอออกมาเขาก็ยังไม่เลิกนิสัยเดิมฉันหัวเราะเยาะๆคุณหนูผู้ดีอย่างนี้ดันต้องมารับโทษฐานเป็นผู้ร้ายคุกคามทางเพศเธอมันเลวทรามต่ำช้าได้ยังไงกันไปหลิงปิงกัดฟันแน่นเซี่ยเหอเซียนเครียดจัดเขาแสดงความมุ่งมั่นออกมาโดยไม่ต้องพูดอะไรแต่ฉันเบื่อเกมไร้สาระนี้แล้วฉันกอดาอกมองเขาลงมาจากที่สูงพูดมาสิจะต้องทำยังไงถึงยอมเลิกใช้ภาษาคลาสสิกไปหนิงปิงยืนตัวตรงขึ้นอย่างรวดเร็วดวงตาเป็นประกายเขาดีใจมากจนถึงกับขอโอกาสจากฉันฉันขอลองช่วยเธอเรียกความทรงจำกลับคืนมาได้ไหมถ้าเธอจำทุกอย่างได้เธอจะต้องกลับมาหาฉันแน่ฉันจ้องเขาอย่างมีนัยสำคัญครึ่งนาทีเธอแน่ใจขนาดนั้นเลยเหรอแค่ฉันจำทุกอย่างได้ฉันก็จะกลับไปหาเธอแต่ไม่ว่าฉันจะลืมหรือไม่ลืมเธอและฉันหย่ากันนั่นเป็นความจริงเธอและเหอเฉียงจัดงานแต่งงานกันนั่นก็เป็นความจริงเช่นกันฉันไม่คิดว่าฉันจะให้อภัยเธอได้ถ้าฉันจำความทรงจำกลับคืนมาเมื่อเผชิญกับการถามไถ่ที่รุนแรงของฉันไปหนิงปิงถอยหลังไปครึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัวสายตาของเขาหลบไปไม่สบตาฉันอีกต่อไปแต่ถ้อยคำของเขามั่นใจราวกับกำลังปกปิดความรู้สึกผิดของตัวเองฝานหยวนถ้าเธอนึกทุกอย่างขึ้นมาได้เธอจะต้องกลับมาหาฉันแน่มุมปากฉันยกขึ้นเป็นรอยยิ้มเย้ยแล้วก็พูดเบาๆออกไป